ไม่เครื่องติดแล้วเสียใจด้วยนะ บอกไปแล้วนะถ้าจะให้อ่านแบบว่าเสียงหวานๆแล้วก็สวีทใกล้ๆไมค์แล้วก็มันจะต้องอยู่ในเรทขั้นต่ำตามที่เคยบอกไว้ เพราะฉะนั้นถ้าให้มาปกติก็จะอ่านแบบเมื่อกี้นั่นแหละสวัสดีน้ำผึ้ง นะ
ไฮฮันนี่ใกล้ไมค์ทีครับ
<laughs> ใครอ่ะใครอ่ะ อ้ายโอเค ฮึบก่อน Hi honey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  พอแล้วไม่พูดแล้ว <laughs> สวัสดีน้ำผึ้งจะพูดสวัสดีน้ำผึ้ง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  พูดได้ครั้งเดียวแหละไม่พูดให้แล้วพูดได้ครั้งเดียวแหละไม่พูดให้แล้ว
พูดว่าข้ารักพวกท่านซักนิดนึง
อ้า <laughs> ไม่ได้ฉันไกลอะไรเนี่ย <laughs> อ้า อ้ายไม่อยากพูดคำนี้อ่ะ <laughs> ไม่อยากพูดคำนี้อ่ะพูดออกมา <laughs> มันต้องพูดจริงๆเหรอ <laughs> ไม่พูดเดี๋ยวนี้ อ๋อก็ได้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 เซาซีจริง ข้ารักพวกท่านนะ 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 ในฐานะการรักษาวกสาวกเท่านั้นแหละ <laughs> ไม่เอาแล้ว ไม่ ไม่ ไม่เอาไม่เอาไม่พูดแล้ว <laughs> พอแล้ว
พูดอีกครั้งครับท่านเทพ
ไม่ อันนี้ออกแล้วได้ได้เราจะพูดเราจะพูดอีกครั้ง <laughs> อีกครั้งนี่แถมอีกครั้งที่สอง <laughs> มาพูดแล้ว พลาดแล้วบอกเลย
ขอคำว่าข้ารักพวกท่านมากหน่อยครับ
<laughs> ไม่ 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 <laughs> เอาแล้วหยุดนะ
ไม่โกงสิขอรับ
ให้พูดคำว่าไม่โกงเหรอ <laughs> ไม่โกง
ขอแก้ตัวใหม่อีกรอบได้ไหมครับไฮฮันนี่
<laughs> ทุกคนหยุดเดี๋ยวนี้หยุดนะ <laughs> คนนิสัยไม่ดีอ่ะ <laughs> ก็เอาไว้จากหัวเรา ไม่โกงสิ อีกครั้งไม่โกงสิ
พูดข้ารักพวกท่านออกมาเดี๋ยวนี้
อ้า ไม่ หยุดนะหยุดนะไม่พอแล้ว ยังไม่ได้พูดกันก่อนเลยหยุดนะ ไม่เครื่องติดแล้วเสียใจด้วยนะ ทำไมขำอ่ะ ต ขอเวลาแป๊บหนึ่ง ขอเวลาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก่อน เอาคนที่ใส่ไม่ดี คนที่ใส่ไม่ดี อ๋อ โอ้ย
ไฮฮันนี่เครื่องหมายตัวหนอน อีกรอบด้วยครับ
นี่ เราต้องพูดอีกครั้งอีกรอบนะอีกครั้งอีกครั้งอีกครั้งไม่โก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 งอีกครั้งไม่โกงไม่โกง
พูดว่าไฮฮันนี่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 
อ้า หยุดนะ หยุดเดี๋ยวนี้หลวงพี่หยุดนะ ต้องพูดกี่ครั้งจำไม่ได้แล้ว อย่ารังแกเราได้ไหม
พูดว่า เรารักพวกท่าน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 นะขอรับ
หยุดนะ เออพอแล้ว หยุดแล้วพอแล้วพอแล้ว เราพูดก็ได้เราพูดก็ได้เราพูดก็ได้ พอแล้ว Hi honey ข้ารักพวกท่านมากนะ Hi honey ข้ารักพวกท่าน Hi honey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  เรารักพวกท่าน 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 เรารักพวกท่านนะ เรารักพวกท่าน โอ้ย หยุดเลยพอแล้ว สวัสดีน้ำผึ้งเฉยดีน้ำผึ้งเฉยเฉย
ขอคำว่า
อ้า
ข้าขาดพวกท่านไม่ได้จริงๆนะ หน่อยครับ
ไม่ หยุดนะ เขาตกใจ <laughs> ตกใจ ขอเวลาทำใจสักครู่ เอาอีกแล้วเหรอ พูดอีกแล้ว อ๋อ อ๋อ
ข้าได้ยินข่าวลือ่ว่าท่านจะพูดว่า
ไม
เรารักพวกท่านทุกคน
หยุด นะ อ้า
ขอคำว่า ราตรีสวัสดิ์ที่รักนะขอรับ
หยุดนะหยุดเดี๋ยวนี้ พอแล้ว เอาละฮึบฮึบ ข้าขาดพวกท่านไม่ได้จริงๆนะ เรารักพวกท่านทุกคนนะ อันสุดท้ายแล้วไม่เอาแล้วทุกคนห้ามโดเนทมานะ
ค่ายาอมขอรับเครื่องหมายตัวหนอน
ตกใจหมดเลยท่านอาร์ แล้วโดเนทไปเล่หัวเราะด้วย ตกใจหมดเลยนึกว่าท่านอาจจะให้พูดอะไรเขาขอฮึบก่อนนะอันสุดท้ายแล้ว เขาขอฮึบก่อนนะอันสุดท้ายแล้ว อ๋อ
พูดว่าอาร่าอาร่าหลับฝันดีนะเด็กๆที่น่ารักของเรา
หยุดนะ หลวงพี่หยุด ให้ฮึบก่อน ราตรีสวัสดิ์นะที่รักอาราระ หลับฝันดีนะเด็กๆที่น่ารักของเรา Hi honey ข้ารักพวกท่านนะ Hi honey ข้ารักพวกท่านมากนะ Hi honey ข้ารักพวกท่าน Hi honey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  เรารักพวกท่าน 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 เรารักพวกท่านนะ เรารักพวกท่าน ข้าขาดพวกท่านไม่ได้จริงๆนะ เรารักพวกท่านทุกคนนะ ราตรีสวัสดิ์นะที่รัก อาราระ หลับฝันดีนะเด็กๆที่น่ารักของเรา ยี่